ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นตู้นะครับเป็น dry mix ผสมคอนกรีตนะครับจะเป็น 1 ตู้นะครับ 1 หน้าจอ Weighing Control แล้วก็ 1 หน้าจอHDMI นะครับ HMI นะครับก็คือตัวนี้นะครับหลักการก็คือนะครับ จะผสมนะครับผสมรวมก็คือเป็นหินทรายแล้วก็ตัวซีเมนต์นะครับ แล้วก็จะเป็น feed conveyor นะครับลง mix หรือว่าเข้ารถเลยนะครับ มาดูตัวหน้าจอ HMI นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ฝั่ง Setting นะครับก็จะมี cal นะครับ ก็คือการ calibrate นะครับ ผ่านหน้าจอ HMI นะครับ แล้วก็ตัว timer นะครับ ส่วนหน้า Operate นะครับ ก็จะมี1นะครับ เหมือนเดิมครับตั้งสูตรครับ ก็มี 10 สูตรให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราตั้งสูตร1นะครับ แล้วก็จะมีการหินนะครับ target ของหินแล้วก็ทรายนะครับซีเมนต์นะครับ ส่วนตัวเลขสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นค่าน้ำหนักนะครับที่เคยชั่งได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถังชั่งรวมนะครับ ก็จะโชว์น้ำหนักทั้งหมดที่ได้นะครับ แล้วก็จะมี batch นะครับ สามารถนะครับทำเป็น auto ได้นะครับ หรือเป็น semi ได้นะครับ ก็คือ auto ก็คือเรากำหนด batch นะครับ ก็ให้ตัว control เนี่ยทำวนไปนะครับ จนครบกำหนดที่เราตั้งไว้นะครับ หรือเป็น semi ก็จะเป็นลักษณะก็คือ batch ต่อ batch นะครับ โอเค แล้วก็จะมีการโชว์ก็คือนะครับ batch ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็การทำงานนะครับว่าทำงานครบไปกี่ batch แล้วนะครับ ส่วนมาดูปุ่ม reset batch นะครับ เมื่อเราต้องการ reset นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะ reset เป็น0นะครับมาดูผลค่าผลรวมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอผลรวมนะครับ ก็จะมีค่าปริ้นได้ด้วยนะครับ สามารถกดปริ้นได้เลยในกรณีที่ต่อปรินเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีหินทรายซีเมนต์นะครับ แล้วก็ผลรวมทั้งหมดให้นะครับ โอเค ก็จากนั้นกดออกมาครับ ส่วนหน้าจอที่โชว์นะครับ ก็จะมี2ลักษณะก็คือเป็นกราฟิกกับดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นกราฟิกอยู่นะครับถ้าเป็นดิจิตอลก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ใครชื่นชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นกราฟิกนะครับแล้วก็ target ครับ ก็สามารถเลือกใส่ค่า target แต่ละสูตรได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เลือกสูตรเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยน target ตามที่ต้องการนะครับ กรณีใช้งานก็เลือกดึงสูตรออกมาใช้งานนะครับ โอเคนะครับ มาดูนะครับวิธีเริ่มต้นการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตเป็น semi นะครับ ก็คือ batch ต่อ batch นะครับ ผมใช้สูตรที่1นะครับ หิน 100ทราย100ซีเมนต์100นะครับ โอเคนะครับง่ายๆนะครับ ตอนนี้ตู้นี้จะทำเป็น 2 ลักษณะก็คือเป็น manual กับ auto นะครับ manual ก็สามารถนะครับกดปุ่มแต่ละส่วนได้เลยนะครับ ในเรื่องการเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดหินเปิดทรายนะครับ เปิดสกรูซีเมนต์นะครับ แล้วก็ ตัวสายพานนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะ run เป็น auto นะครับ เราบิด selector นะครับ ไปฝั่ง auto ครับ แล้วก็จะมีปุ่ม start กับปุ่ม stop นะครับ โอเค จากนั้นผมกด start ครับ นะครับ เมื่อกด start นะครับก็จะมีไปสั่งเปิดวาล์วนะครับ เปิดเพื่อให้หินลงมาชั่งนะครับ ปึ๊บ เมื่อหินชั่งเสร็จนะครับ ก็จะสั่งปิดวาล์วแล้วก็ไปเปิดตัววาล์วของทรายครับ โอเคนะครับ เมื่อทรายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเปิดซีเมนต์ครับ โอเคนะครับ เมื่อซีเมนต์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะสั่งนะครับตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ของตัวสายพานนะครับ2ตัวนะครับ มันเป็นสายพาน2ชุด สายพานชุดชั่งแล้วก็ชุด feed ขึ้นรถนะครับ ขึ้น mix นะครับ ก็จะสั่งเปิดพร้อมกันนะครับ จากนั้นนะครับของก็จะทยอยไปใน mix นะครับ หรือไปในรถนะครับ ก็จะตกลงมานะครับ เมื่อลงศูนย์นะครับ ก็จะมีการหน่วงเวลาให้นะครับ เพื่อให้ของที่หินทรายที่อยู่ในสายพานเนี่ยมันหมดนะครับ ก็จะมีหน่วงประมาณ8วิ9วินะครับ จากนั้นก็จบกระบวนการครับ เมื่อจบกระบวนการนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีแบบขึ้นให้นะครับ ว่าตอนนี้เราทำงานไป1ครั้งแล้วนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับทำงานไปแล้ว1ครั้งนะครับ แล้วก็มาดูที่ค่าผลรวมครับ นี่ครับทำงานไปมีหิน100ทราย100แล้วก็ซีเมนต์110นะครับ ผลรวมน้ำหนักนะครับ ก็จะมีให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ